โหท่านผู้ชม คนลุ้นนะตอนเนี้ย ขอเอ็มบัปเป้มาก่อนเลยเอ็มบัปเป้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  ใครอ่ะ ใครวะ ใครอ่ะ เนย์มาร์ท่านผู้ชมเนย์มาร์ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับรายการ Feser Gamer กันอีกแล้วนะครับผม เอาเลยครับวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ตัวเกมนะครับ อัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะก็คือ นี่เลยครับเป็น เริ่มจาก matchday ก่อนเลยแล้วกัน matchday นะครับ matchday ในครั้งนี้นะครับผมจะเป็น อันนี้ทีมอะไรวะเดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าทีมอะไรแล้วอะ อะไรวะลืมไปแล้วอะไรวะ อินเตอร์เอซีมิลานกับไอ้นี่ กับอินเตอร์มิลานนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ matchday นะครับ นี่ เฮ้ยแล้วก็มี European Club Championship Home โอ้โห มีมาให้เราเล่นเยอะเหมือนกันนะครับผม Match Event Match Event ก็ปกติแหละฮะน่าจะอย่างนั้นแหละครับผม นะสำหรับ Matchday ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ แพ็คของเราครับผม มาแล้วครับ PSG ของเรา ปารีสครับผม สำหรับฟีเจอร์ครั้งแรกของทีมนี้นะครับ ปารีสนะครับผม นี่เป็น แพ็คฟีเจอร์ Club selection ที่ทุกคนอาจจะรอคอยมานานเนิ่นนานเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ ปารีสนะครับผม นี่นะฮะนำทีมมาโดยเอ็มบัปเป้เนย์มาร์ นะครับ โอ้โหแต่ละตัว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ผมขอเดาทุกคนก็น่าจะอยากได้ ไม่เอ็มบัปเป้ก็เนย์มาร์นะครับ นะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับคีนนะครับ กองหน้า โอ้โห ท่านผู้ชมเห็นเลเวลไหมครับ ทำเลเวลได้ถึง 47 max เนี่ย โอ้โห ค่าพลังในตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ทำเลเวลได้โอ้โหมี stack เลเวล47 stack นะฮะ เยอะใช้ได้ครับผมอายุ20ปีนะครับ นี่โมนาโก มาดูโมนาโกกันบ้างดีกว่านะครับ โมนาโก ก็จะประมาณนี้แหละครับแต่ว่า แล้วแพ็คเก่าก็ยังไม่หายไปนะครับนี่ มีโมนาโกปารีส อินเตอร์มิลานแล้วก็เอซีมิลานนะครับ เอาแล้วก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยครับผมโอ้โหมีแพ็คหลายอย่างให้เราเปิดนะครับแถมท่านผู้ชมเห็นทองของผมไหมครับ ที่จริงของผมมีประมาณ ร้อยเดียวมั้งทองถ้าจะไม่ผิด ท่านผู้ชมครับ ทาง PES Mobile 2021 เขาแจกทองให้เรา300ทองครับท่านผู้ชม แจกมาแบบ โอ้โหแจกไม่อั้นจริงๆฮะสำหรับวันนี้นะครับ สุดจริงๆครับผม เอาละฮะเดี๋ยวเรา ก็อัปเดตนะครับก็มีน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละฮะ ก็เดี๋ยวเราไป สุ่มกันเลยดีครับ วันนี้นะครับผมจะสุ่ม ปารีสนะครับผมแพ็คเดียวเลยมาดูกันว่าเราจะได้อะไรมั่งแต่ที่ผมหวังนะครับ ผมความที่ว่าผมเพิ่งเล่น เฟสใหม่ๆนะครับผมเลยอยากจะได้เอ็มบัปเป้กับ เนย์มาร์นะครับ2ตัวนี้เท่านั้นที่ผมอยากจะได้นะครับ ไปเราไปดูเลยครับผมมาเลยครับ ไปท่านผู้ชม เราจะมาสุ่มแพ็คของปารีสกันนะครับ เอาละฮะท่านผู้ชม ผมจะกดแล้วนะครับ จะกดแล้วนะครับ3 2 1 กดแล้วนะ สุ่ม ปารีสนะครับผม ได้เอ็มบัปเป้กับ เนย์มาร์นะครับ โอ้โหท่านผู้ชม คนลุ้นนะตอนเนี้ย ขอเอ็มบัปเป้มาก่อนเลยเอ็มบัปเป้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  ใครอ่ะ ใครวะ ใครอ่ะ เนมาร์ท่านผู้ชมเนมา เนมาโว้ย ท่านผู้ชมได้เนมาแล้วโอ้โหโคตรฟุกอะไอ้บ้า เฮ้ยร้อยเดียวได้เนมา <laughs> เฮ้ยไม่เกลือว่ะไม่เกลือว่ะ โอ้โห อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง ไป เอ็มบัปเป้ต้องมาแล้วแหละเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เบิร์ด ใครอ่ะ ใครครับเนี่ย คนคือใครฟลอเรนซี่ครับผมโอ้โห ก็ถือว่า ก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ไปอีกตัวหนึ่งเอาให้หมดเลยครับเอาให้หมดเลย ไป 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 เอาให้สุดเอ็มบัปเป้ ขอเธอ ไม่ใช่ใครเนี่ยตัวเดิมปะ ไม่ใช่เบอร์5ใครอ่ะ มันผมอ่านชื่อไม่ออก <laughs> แต่เป็นกัปตันทีมครับแล้วผมจะบอกว่าผมไม่ต้องการ DMF อยู่แล้วนะครับก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะครับผม มา อย่างน้อยนะครับเราก็ได้เนย์มาร์นะครับถึงเราจะไม่ได้เอ็มบัปเป้ก็เถอะนะ เอาแล้วครับเดี๋ยวก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม เดี๋ยวผมจะไปทำ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวเนย์มาร์ให้ดูนะครับ เอาละครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เรามีนี่อยู่นี่ match event ลืมไปเลย match event นะครับSuperstar Challenge นะครับให้เราไปเล่นได้นะครับเราจะได้ นักเตะตำนานนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่รู้ว่าจะได้นักเตะอะไรนะครับเพราะผมยังไม่เล่นนะครับ แล้วก็มี Special Trainer นะครับผมซีรีส์ R นะครับ นี่นะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับผม อ่ะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ขอโทษนะครับที่เปิดคลิปมาแบบงงๆแล้วก็จบแบบงงๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ